พ่อ
ฮะ
พ่อเฮ็ดหยัง
นั่งพันยาสูบ
เอ้าคือสูบดูดแท้เกาะ
สูบแล้วยากูบ่อึดเนาะ
พ่อเอามะนาวให้
เออบังนาวบ่
เออ
เออเอาขอบใจหลายๆเด้อหลายเด้อ เดี๋ยวเมื่อจูหมูกินหั่นล่ะผู้ใดบ่มีก็มีบักนาวบ่อีพอ โอ้ของกูบ่อึดทัดว่า
หมูนะหมูหมาหมูคน <laughs> พ่อนะ เนี่ย
มาว่าหยังหมูหมาหมูคน
สม มกอ อืมพ่อสมกรละหมาถึงเลขได้ปะเนี่ยเอาพ่อ
ก็ขึ้นว่าจังซั่นล่ะอีหล่ะ
เออ
อืม
พ่อให้พรพ่อ ลูกถามเด้อ
ถามมา
อัน อยู่แถวนั้นเขาเจ้าถามว่าอันไอ้พ่อบอกเลขแม่นแม่นแม่นอีหลีบ่
โอ้ยอย่าไปช้าเขาอีหล่าเอ้ยแต่พอถือก็ยังบ่ถือพอสิเว้าซื่อๆสู่ฟัง พ่อบ่ได้หัวซ่าลำบัดนำเบอร์จักเม็ด พ่อบ่หัวซ่าอีหลี พ่อบ่หัวซ่าเลย เออไปขายของเขาเอากันอยู่เขาหูนี่ออกหูนี่ พ่อบ่จื้อพ่อว่า
เอ้า แล้วสั่นหมายความว่าเขาเจ้าคิดตัวลูกจังซั่น
เออขี้ตัวน้ำตบแต่มันหลด
ตบจังได๋อีแม่เป็นคนบอกแม่ตบให้แม่บัดนี้
เออสิไปจบอีแม่มึงเห็นแล้ว
<laughs> อีแม่บอกจังได๋บ่ได้ถ่ายละครโดนรู้สึกว่ามันบ่บ่ค่อยราบบ่ค่อยลื่นจังได๋เนาะ
โอ้ยก็ยังสั่นแล้วล่ะเอ้ย
เงินง่ายๆอยู่เนาะ
ผู้แน่นอน
เพราะว่าหยังมัน
ที่เว้ายังสั่นไปก็คือยังมันสิผิดเขา
อืมมันสิผิดตลอดอยู่ว่าติ
อันนั้นที่เว้าไปยังสั่นมันก็คือจะสิจะยังสั่น เป็นกระจักกระจอนอยู่
มันต้องลื่นกันเนาะ
เออก็ค่อยเป็นค่อยไป
ยาม ยามลูกสิไปถ่ายลูกก็สิไปหาพ่ออยู่พุ่นเอา
ฮะ
ยามลูกสิถ่ายลูกจะโทรบอกพ่อแล้วให้ลูกพ่อถ่ายอยู่บ้านลูกสิไปหาอยู่พุ่นมันจึงง่ายเพราะว่าบ่ต้องออกจากแม่
เออ เออ
แม่ก็อยู่ผู้เดียว
บอกแม่เราตัวไม่อยู่เป็นหมู่หั่น
เนาะ
บอกมาแล้วบอกแล้วมื้อเช้านี่
ว่าได
ลูกชายอยู่ในวัดก็เที่ยวลงมาจอบแม่อยู่
อืม
อยู่ในวัดนะ เป็นพระนะ
บวชโดนแล้วบ่
ได้พรรษาหนึ่งเขาก็บวชบ้างเงินที่เขา ปีกายนี่ละบวชจูงอ้ายอ้ายพ่อนี่เสีย ก็เลยหมออ้ายกับน้องฮะสองคนนี่ไปบวชให้พ่อนี่เด้อ บวชจูงอ้ายพ่อให้พ่อแน่อ้ายพ่อที่บ่ได้บวช
อ้าวอีพ่อบ่บวชว่าซั่นน่ะ
บ่บ่ได้บวชเลยให้ลูกบวช
พ่อเคยบวชบ่
บวชแล้ว ฮะ
อีพ่อเคยบวชบ่
เฮ้ย
ติ
เออ
ตอนอายุ
เศร้าเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีโอ้ตอนนี้เท่าใดแล้วพ่อ
เออ เดี๋ยวนี้มันก็ เจ็ดไปเดี๋ยวนี้เดียวเนี่ย
เจ็ดสิบปลาย
เจ็ดเอ็ดแล้วนี่เดียวเนี่ย
โอ้พญาสายัณห์ก็หกสิบปลายแล้วเนาะเราก็จะเกือบไล่เรียงกันเป็นหมู่กันได้ตัวเนาะ
อืม ได้บ่เป็นหยัง
เฮ้ ย
กูบ่ได้ให้ เป็นหมู่ได้หมด
พ่อพ่อบ่มีเขียวพ่อจะสูบยาให้หยัง
สูบซื่อๆแล้วกูบ่ได้เอาแขวสูบกูปากสูบพุ่น
เอาติ
อืม
เอาสูบอิ่มบ่
อิ่ม
อิ่มคือกินข้าวซะน่ะ
อิ่มทั้งเข่าทั้งยา
โอ้
อิ่มทั้งสองอย่าง
กินอีบ่ของหวานเนี่ย
อืมเอา
กิน บ่กินวะ
อืมพอแล้วอีละ
กาแฟจักจอกแล้วมื้อนี้
มื้อนี้สองสาม
อืม
มื้อ
ตาซ้ำซ้ำข้าวปั้นมื้อแลงสิหลับบ่ล่ะ
ฮะ
มื้อแลงสิหลับบ่ล่ะกินแต่สามจอก
โอ้ยล่ะเมื่อนี่กูยังกินอีกอยู่เลยนี่
ว่า
เออยังมื้อแลงกูกินแล้วกูค่อยนอน กินแล้วกูก็นอนหลับอีหล่ะมันแก่แล้วกูมื้อนี่แต่สมัยพ่อปฏิโซฟาพุ่น เขากินมามันบ่ล่ะ
อืม
พอกาแฟป๋องหนึ่ง เอ็มร้อยขวดหนึ่ง พอสอดแจ้ง
โอ้ เรียนเช้าเด้สอดแจ้งบ่
หัวหัวเรียนเช้าสอดแจ้งมันมีอยู่เด้อล่ะเอ้ย
โอ้
มันคือ
ยอีแม่ได้ยินแต่แม่เนาะ
บอกว่าบ่เป็นหยังอันนี้กับยายนี่บ่ได้คุยกันเลยล่ะ พ่อแม่คุยกัน
อืม
ผู้เฒ่าคุยกัน เพราะว่าพ่อสิบ่ได้ก็เพิ่นดอก
นั่นผู้สาวมาแล้ว
อ้าว
ฮะ
ได้ยินนั่นอีเมว่าว่าได้มือหนึ่งสองเทื่อพุ่นแม่นว่ะ
มาถามพุ่นแล้วเนาะกูจะเอาหยังถามทอง
โอ้ยขี้คุยจะเนาะพ่อนี่ก็ได้
เนาะ
เออ
เออ
ว่าประชาหยังทองอ่ะ
เบ้
วันที่อยู่
อ
อย่างนี้ได้มือนึงมันต้องสี่หาเทื่อพุ่นละเว้ย
เหี่ยวเหี่ยวแม่นบ่
แม่นว่ะ
เฮ็ดจังไดก็ช่างกูทำแม่กูมีความเว้า
ที่เว้ามา เบ้อเหี่ยวที่เว้ามาเนี่ย แหน่ผู้สาวมาไกลเดือนหนึ่งแล้วเลยเด้อสิหาเที่ยวมาเด้อ้
เฮ ยก็ว่าไปซั่นละ
เออเจ้อ
เฮ้ยสู้ก็อย่ากวนอย่าหยอกอ้าวดีคือกันละ
พ่อ ฝากอันหมู่ไปนำเด้อ
บ่บ่เชื่อใจ
ไปยัง
เป็นหยังคือบ่
คำแล้วยายสิหาย
บ่หายดอก
เออ
บ่กูบ่เชื่อใจ
เอาไปชนะ
อืมไปเจ้าอยากก่อน
ลูกไป บ่ต้องสูบ
ถูก
เดี๋ยวจะไป
เอามังหน้าเนี่ยไปฝากผู้สาวเด้อเด้อ
เออสิฝากผู้สาวนั่นแหละเมื่อฝากผู้สาวอยู่เฮือนน่ะนี่
ยายเมื่อนำทางเลย
บ่ใหญ่น้ำทาง
ให้มันเลือกไปหายายเด้อเด้อ
เหลือแน่นอนล่ะ
เอาฝากเลยเด้อ เอฟ ซี ทุกคน อ่าคุณพ่อเอาติมทิปบาทแม่นบ่
จ้า ไอติมทิพบาท
สิบ สิบบาทพ่อ
ทิป
ทิพ
ทิปบาท
จะถีบไปใส่สิบบาท
ทิพว่าแม่นกูทิพ
เอาก็บอกว่าถีบให้หยัง
ทิทิพบาท
อืม
เอาจักรยานอยู่ไส
จักรยานอยู่บ้าน
เอาคือว่าสิบบาท
เอ้า ทิพบาทแล้วกูแจ้ไปกูไปหาขายน้ำทางนะ
เอาไปถีบให้หยังสนะเขาขายสิบบาท
บ่ถีบมึงขี่ไปได้ฉันบอกกูพายบ่ได้นะ
ที่มันเมื่อยได้พอ
ก็บ่เมื่อยล่ะ
เดี๋ยวไปหากางเกงให้พ่อใส่กันเด้อ
เออ
มันมีส่งส่งที่พ่อใส่ได้อยู่เลยนะ ส่งกระเทยไหมพ่อเดี๋ยวหามาให้
เอาเอามาใบกูนุ่งเล่นนครนะนะชมกันเลย
พ่อ
เออเออโอเค
ลูกสิซอกเกยยองมาให้พ่อใส่เด้อ
เออ
<laughs>